ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยมาซ่อมแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ของแบรนด์นี้นะครับรั่ว น้ำยารั่วนะครับ ลูกค้าเอามาให้เลย จากสะพานใหม่ อันนี้ลูกค้าสะพานใหม่นะครับ ขับรถมาเองมาให้ช่างบอยซ่อม เขาบอกว่ามันรั่ว บอกไว้ใจช่างบอยมาหาช่างบอยดีกว่าเขาว่าอย่างนั้น นี่ครับก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วตัวนี้เป็น 134A นะครับ น้ำยา <coughs> นี่ครับตัวนี้ก็ปิดไปอีกหนึ่งงาน ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ยุ่งๆอยู่ครับ ช่วงนี้ยุ่งมากเลย ทำอยู่คนเดียว ก็ยุ่งครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมเปิดได้ 17 หน้าแอร์นะครับ แต่เปิดที่ 25 องศา เย็นฉ่ำเลย นี่ครับฉ่ำเลย ก็ปิดไปหนึ่งงานนะครับ ถ้าใครจะซ่อมแอร์กับช่างบอยนะครับ มาหาช่างบอยได้เลย ช่างบอยอยู่พฤกษา 65/2 นะครับ อยู่คลองหลวงคลอง 2 อยู่ปทุมนะครับ มาหาช่างบอยได้เลย หรือไม่ก็โทรติดต่อมา 0992428972 นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย ก็ถ้าไม่สะดวกมาเองก็ส่งมาให้ช่างบอยก็ได้นะครับ add ไลน์มาเลย หรือไม่ก็จะเป็นบอร์ดแอร์เปิดไม่ติดนะครับ บอร์ดมีปัญหาบอร์ดรวน ส่งมาให้เอาแต่บอร์ดส่งมาให้ช่างบอยก็ได้นะครับ ไม่ต้องส่งตัวแอร์มาถ้าใครมีปัญหา เพราะว่าค่าส่งมันจะได้ถูก ไม่ต้องส่งแอร์มาก็ได้นะครับ แต่ต้องแน่ใจนะ ว่า บอร์ดมีปัญหา ว่าเปิดไม่ติดกระพริบอย่างเงี้ยกระพริบแล้วเปิดไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยวันนี้ก็ นี่ครับช่างบอยก็ปิดไปหนึ่งงานก็น้ำยารั่วแอร์ 3,000 BTU นะครับตัวนี้ นี่ครับแล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัว นี่ครับตัวนี้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นของ Natural นะครับ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ มันไม่มีแรงอัดนะครับ ช่างบอยตัดท่อออกมาแล้ว ตอนแรกช่างบอยก็ไม่ได้เช็คก่อน ช่างบอย ประมาทเองครับ ก็เลย เชื่อมท่อรั่วเชื่อมอะไรเสร็จ มันรั่วตรงนี้นี่ครับ มันรั่ว เนี่ยมันรั่วตรงนี้เลย ก็เลยเชื่อมเสร็จอะไรเสร็จ แว็กแล้วโอเค ก็เลยเติมน้ำยาเข้าไป พอเติมน้ำยาเข้าไปปุ๊บคอมมีเสียงดัง พอมีเสียงดังปุ๊บแล้วไม่เย็นตัวนี้ ช่างบอยก็เลยโอ้เอะใจแล้ว เสียน้ำยาแน่เลย ก็เลยตัดสินใจเอาน้ำยาออก แล้วก็ถอดท่อตัวนี้ออก ถอดท่ออัดออก ก็เลยรู้เลยว่าคอมตัวนี้ลิ้นรั่ว คอมเสียนะครับ ตัวนี้ คอมเสีย <coughs> ลูกค้าจะตกลงยังไงยังไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวติดต่อลูกค้าไปแล้วลูกค้ายังไม่อ่าน นี่นะครับ ตัวนี้คอมเสีย ก็เป็น Natural นะครับ 9,000 BTU ตัวนี้ นี่ เป็นรุ่น นี่ครับ เป็นรุ่นมือหมุน นี่ครับ เป็นรุ่นมือหมุนปิดเปิดแบบนี้เลย ไม่มีหน้าจอนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆแล้วมั้งตัวนี้ นี่ครับช่างบอยก็เพิ่งจะเคยเห็นตั้งแต่ซ่อมมาก็ประมาณนี้ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างบอยด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป ก็ คลิปนี้ก็ขอไม่มากนะครับ ขอแค่คนละ10ไลค์เหมือนเดิม เอ้ย ขอแค่10ไลค์เหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ช่างบอยทำคลิปต่อไป หรือไม่ใครสนใจลำโพงบลูทูธนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยมีไฟ นี่ครับมีไฟเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอาชีพเสริมนะครับ มีไฟ นี่มีเสียงมีไฟนะครับ สั่งช่างบอยได้นะครับ ช่างบอยรับทำ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แต่ตัวนี้หมูด้วยลูกค้าสั่งแล้ว นี่ครับ หมูด้วยตัวนี้8 นิ้วไว้คู่2 ดอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แหลม HK กับกลางแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก นี่ครับก็ฝากไว้ด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ ก็จบคลิปไว้กับ Air 3,000 BTU นะครับ อาการรั่ว ที่แผงคอยล์เย็นนะครับรั่ว ก็เลย ทำเสร็จแล้วแต่ตอนทำช่างบอยไม่ได้ถ่ายนะครับช่างบอยถ่ายคนเดียวไม่ไหวมันถ่ายไม่ได้ก็เลยถ่ายได้แค่นี้เอาแค่ตอนเสร็จพอ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปก็เป็นกำลังใจให้ช่างบอยด้วยคลิปนี้ขอแค่10ไลค์นะครับไม่เอาเยอะ มาเป็นกำลังใจให้ช่างบอยด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากไว้กับ Air 3,000 BTU นะครับตัวนี้